สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตองฟอร์ดปทุมครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเจ้า Next Gen Ford Ranger นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับ4ประตูยกสูงนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะครับราคาของเขาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับถ้าเป็นสีขาวมุก สีส้มสีเหลืองนะครับตัวนี้จะเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาท ตัวนี้นะครับแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับว่าคันนี้ผมมีแต่งอะไรไปบ้างตัวนี้ผมรอส่งมอบนะครับตัวนี้จะเป็นของคุณพี่แซมนะครับเดี๋ยวพาไปชมเลยครับ ตัวนี้เริ่มต้นแต่กระจังหน้านะครับ ผมได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับผม มาพร้อมฟอนต์ FORD พร้อมไฟสิวสีส้ม 3 ดวง แล้วก็จะมีตัวไฟ แล้วก็จะมีตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องหน้า 360 องศา ตัวนี้ชิ้นงานก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไอตัวเรดาร์นะครับข้างล่าง นะฮะ นี่ตัวนี้ เป็นตัวเรดาร์ฟังก์ชัน stop and go นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ปกตินะครับผม รุ่นนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์หน้ามาด้วยนะครับ นอกจากตัว stop and go นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับ มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับ ไฟ Daylight สังเกตว่าไฟตัวนี้ก็จะมีลูกแก้ว 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับองศาของไฟนะครับ เวลาเราสตาร์ท ไฟจะกลิ้งนะครับ ขึ้นลงตามองศาของไฟนะครับผม ไฟตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือ เวลารถวิ่งสวนทางมาตัวนี้ไฟจะไม่แยงตานะครับ ในส่วนของ ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็น LED นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูไฮไลท์นะครับ ตัวนี้ผมได้แต่งเป็นทรงเมกานะครับ ตัวนี้จะยกสูง 2 นิ้วครับ หน้าหลังสูง 2 นิ้ว ล้อยางนะครับ ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นล้อ 20 นิ้วนะครับ ขนาด 20 นิ้วลายแวมไพร์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Offset -18 นะครับ รัดด้วยยาง Amp นะครับ ยางตัวนี้ซียางของเขาจะเป็นยาง 33 นะครับ 12.5 R20 นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง MT นะครับ ตัวนี้ก็วิ่งได้ทุกสภาพถนนเหมือนกันนะครับ อัปเกรดช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนปีกนก ปีกนกเป็นของโย่งนะครับ ตัวสีแดงตัวนี้ ในส่วนของโช้คนะครับผมได้ใส่เป็นโช้ค Profender Monotube นะครับ sub tank ตัวนี้ปรับได้ 8 ระดับเลยนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับเลือกนะครับความนุ่มหนึบนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันปรับได้ถึง 8 ระดับเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับตัวนี้ได้เปลี่ยนเป็นซุ้มล้อนะครับแบบเรียบนะครับขนาด 5.5 นิ้วนะครับผม เรามาดูแก้มข้างนะครับถ้าเป็นแก้มข้างรุ่นนี้นะครับรุ่นขับ4ตัวนี้นะครับ จะเป็น สัญลักษณ์ไบเทอร์โบแบบนี้มานะครับแล้วก็จะมีตัวรูตัวนี้ระบายอากาศนะครับระบายอากาศจากรูจากด้านหน้านะครับผม ในส่วนของกระจกนะครับตัวนี้ก็จะมีกระจกมองหลังนะครับก็จะมีตัวไฟเลี้ยวมาในตัว มาพร้อมนะครับกล้อง360องศาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างตอนกลางคืนเวลาเราเปิดประตูนะฮะตัวนี้จะไฟสว่างมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ คิ้วกันสาดนะครับตัวนี้ผมก็ได้ใส่ของแท้จากโชว์รูมให้ลูกค้านะครับ ฟิล์มได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับลูกค้าท่านนี้นะครับเลือก ด้านหน้า60นะครับรอบคัน80มาดูตัว ไฮไลท์พิเศษนะครับตัวนี้ Wildtrak นะครับ ราวหลังคาตัวนี้จะมาจากโรงงานเลยนะครับก็คือยึดเจาะมาจากโรงงานเลย จะไม่ได้ยึดติดกาวหรือว่ายิงซิลิโคนนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้นะครับ ขณะรถหยุดนิ่งนะครับอยู่ได้ถึง350กิโลนะครับในขณะรถวิ่งเนี่ย ในขณะรถวิ่ง รับน้ำหนักได้ถึง85กิโลเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งมากนะครับ ใส่ rack หลังคาไม่ว่าจะ ใส่พวกเต็นท์นะครับกางเต็นท์พวกนี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นพวกชุดเบ้ากันรอยนะครับเบ้ากันรอยผมก็ได้ใส่ให้ลูกค้ากันรอยตรงนี้ไป นะครับทั้ง4ประตูเนาะ มาชมด้านท้ายกันต่อครับในส่วนด้านท้ายนะครับตัว sport bar ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นวัสดุพิเศษนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เรายึดสามารถนะครับใส่จักรยานนะครับกางเต็นท์พวกนี้ได้หมดเลย ต่อมามาดูโช้คหลังนะครับที่ผมใส่ลูกค้านะครับก็เป็นโช้ค Profender Monotube ปรับ8ระดับเหมือนกันนะครับ แบบ sub tank นะครับผม เนี่ยถ้าเป็นตัวสีเหลืองๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันกระแทกนะครับจากโรงงาน แหนบเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ก้อนรอง2นิ้วนะครับด้านท้ายนะครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวบันไดด้านข้างนะครับ ที่มีมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เริ่มต้นจากรุ่น XLT นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เวลาเราหยิบ นะครับ หยิบของนะครับจับของนี้ใช้งานสะดวกมากนะครับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หยิบจับของนะครับบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบบันไดท้าย กันชนท้ายอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาจะมีตัว Blind Spot Bar นะครับ ก็คือ Blind Spot ตัวนี้หน้าที่ของเขาก็คือตรวจจับนะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับผม เวลามีอุปกรณ์นะครับ วิ่งตัดท้ายรถนะครับ หรือมอไซค์วิ่งผ่านอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาจะไปแสดงนะครับ ตรงกระจกมองหลังนะครับผม ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้าย LED แล้วนะครับ จะเป็นไฟท้าย LED เต็มระบบ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมจะเป็นอยู่ตรงนะครับ ตรง sport bar นะครับ ตัวนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัวกุญแจล็อกฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีตัว Easy Slick นะครับ เป็นตัวโช้คผ่อนแรงนี่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์เดิมนะครับ ของตกแต่งนะครับที่ผมแต่งไปตัวนี้ผมมีคืนให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นโช้คปีกนกนะครับ พวกสาแหลกแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้คืนให้ลูกค้าเลยนะครับ อีกอย่างนะครับ ฝาท้ายโลโก้ใหญ่ๆตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมตัวกล้องมองหลังนะครับ นี่แบบนี้เลย ถ้าเป็นส่วนท้ายตัวนี้นะครับ ปั๊มมาจากโรงงานก็จะเป็นตัวคำว่า Ranger ปั๊มมาจากโรงงานแบบนี้เลย กันชนท้ายของเขานะครับ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดเซ็นเซอร์การระยะถอยนะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมให้ชมด้านล่างนิดนึงนะครับ อย่างที่ผมแจ้งก็คือทำการยก 2 นิ้วนะครับ จะมีก้อนรองสีฟ้านะครับ ได้มีการเปลี่ยนสาแหรกใหม่นะครับ โช้ค Profender monotube นะครับ ปรับ 8 ระดับแบบนี้ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นชุดแต่งอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ โทรเบอร์ 0847138838 หรือจะ add ไลน์ QR Code เข้ามาสอบถามในเรื่องของราคาโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ